สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ช่องศรีธัญญาพาม่วนครับ สิพาพี่น้องมาอัปเดตช่วงชีวิตยามมื้อแลงครับ ช่วงตะเว็นค่อยๆ นะครับ มื้อนี้หลังจากเสร็จภารกิจแล้วทีมงานก็ล้างรถครับผม นี่ครับ เป็นกิจวัตรประจำวันล่ะครับ นะครับ ล้างไปแล้วนะครับ สองคันนะครับ ก็เช็คเป่ากรองเป่าหยังแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ล้างไปแล้วสามคัน คันนี้บ่ทันล้าง <coughs> นะครับ บ่ทันล้างหลายคันเลยตัวนี้ <laughs> กำลังเพิ่งจะเริ่มล้างครับ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นสิล้างหมดสู่คันนะครับ ล้างแล้วก็สิเอาเข้าไปจอดนะครับ เข้าไปเก็บ ฝนมันสิตกใส่ครับ กำลังล้างครับ นี่ครับ นี่ครับ ทีมงานก็ได้ล้างครับ ล้างรถนะครับ โอ้ พี่น้องครับ เบิ่งสวนผม หน้าฝน หญ้าขึ้นเร็วๆ ครับ บ่ทันพอ 2 สัปดาห์นะครับ พอแต่ถืกฝน พ่อ โอ้ ลงแล้วแม่นบ่ เอาลงแล้ว ว่าจะให้เอาลงไปต้นไอ้พุดขึ้นลงดินนะครับ บริเวณรอบสวนยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ทีมงานบางส่วนก็เริ่มเฮ็ดกับแกล้มแล้วครับ ครับ มื้อนี้หัวหน้าใหญ่เพิ่นมาเล่นนำครับ มาจากเมืองพล มันรั่วติ คือได้ยิงซิลิโคน มันเลยช็อตติ
มีหลอดป่ะนะ
หลอดอีหยัง
หลอดอีกหลอดหนึ่ง
เอาหลอดนั้นมาใส่ได้บ่วะ
หลอดไหน
หลอดอันกลมๆ นั่น
อยู่ไส
ที่อยู่ข้างหน้าเห็นไหม อันเดียวกันบ่
ได้ ถอดมาจากหลอดหนึ่งไป
ผู้ใดไปถอดให้วะ เดี๋ยวผมบอกเขาไปถอดให้ เอ็ม เอ็ม พาหลานขี่รถไปถอดเอาหลอดไฟมาให้จักหลอดนะ หลอดกลมๆ มา เออ หรือต้นมะขามนั่น เอามาใส่ <laughs> หลอดมันขาด เดี๋ยวจังซื้อไปแทน เจ๊ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ฝน หน้าฝน ต้นไม้ก็รอดตายแล้วครับ หญ้าก็ป่งเร็วบาดนี้ ผู้ตัดนำก็ตัดนำบ่ทันแล้วบาดนี้ นี่สัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยง ต้นไม้ต้นนี้รอดตายแล้ว อันนี้ปัว ม่วงคาม แล้วก็ต้นนี้ต้นยอครับ ต้นยอ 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 ครับ กรงของไฟซอนครับ ฮัลโหล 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 อันนี้บางส่วนครับ อยู่ในกรงใหญ่ แยกออกมา อันนี้ไฟซอนครับ เขาบ่ได้ไป แม่บ่ได้ไป มึงแหกปากหยัง ดูครับ ว่าแต่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านมันแหกปากเลย แม่บ่ได้ไปไหม มึงได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์บ่ได้เลยนะ แหกปาก เดี๋ยวเหอะ ใหญ่ใกล้สิตายแล้วบินก็บ่เป็น <laughs> มันบินบ่เป็น <laughs> พี่น้องครับ นกผมบ่บินบ่เป็นเด้ครับ ตัวใหญ่ๆ นั่น ไต่ไปคือใส่แมงมุมนี่ <laughs> ไอ้ดีป่ะ เออ เอาคานมา ไต่มา มึงระวังมึงตกเด้อ มึงปีกหักเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะ กูมานายแท้เนาะ เกิดมาเป็นนกก็บินบ่เป็น <laughs> มันทิบย้อนอีหยัง ย้อนมันช็อตนี่ติ น้ำมันเข้านี่ติ น้ำมันคือเข้าวะ อ๋อ
พุ่งใส่ภายในมาใส่ภายนอกเลยอะ
เตี้ย เจ้าตัวไปซื้อ ฮะ เจ้าเหรอซื้ออันนี้ <laughs> แม่นบ่ ฮะ เตี้ย ครับ ยามมื้อแลงครับพี่น้อง เวลาตอนนี้ก็ใกล้สิ อีก 10 นาที จะ 17 นาฬิกาครับ ตอนนี้ 16:40 นะครับ สวนก็ฮกๆ ครับ เออ จอบเบิ่งทีมงานเพิ่นล้างรถอยู่ทางพี้แล้วครับ เปล่ายัง ขมักเขม้นขันแข็งครับ ทีมงานผม มื้อนี้ว่าล้างให้แล้วนะครับ รถมี 10 คัน ล้างให้มันเบิดสู่คัน บอกล้างให้แล้วนะครับ เพราะว่าฝนน่าสิงาดสิเอื้อนไปแล้วล่ะนะครับ ถิ่มช่วงแล้วล่ะ ก็ล้างนะครับ มันมุ่นโอกโลกอยู่ เหลียวเบิ่งคันใดก็มุ่นนะครับ นี่ก็ล้างแล้วเด้อครับ พร้อมให้บริการแล้วครับ รถสุขานะครับ รถสุขาเคลื่อนที่ครับ พี่น้องมีการมีงานนะครับ ก็เอิ้นใส่เอิ้นหาทีมงานครับ ทรัพย์ลิชาบริการครับ รถสุขาเคลื่อนที่นะครับ บริการซุแนวครับ น้ำจืด น้ำประปานะครับ รถดูดส้วม รถดูดโคลนดูดเลนนะครับ นี่เป็นโรงจอดรถน้อยๆนะครับ แหย่กันอยู่นี่ครับ อีกมุมหนึ่ง ในโซน ในมุมโรงจอดรถผมอะ มีนกอีกคือกันครับพี่ ผู้ใดสนใจทักมาครับ แบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับ อันที่คลุมผ้าไว้นี่บ่แม่นหยังเด้ครับ เขาไข่ครับ นกนี่ถ้าอะไรวางไข่แล้ว เฮาสิไปรบกวนเขาบ่ได้เด้ครับ ถ้าเขาไข่ออกมาแล้ว ถ้ามีการรบกวน เขาสิจิกไข่ถิ่มนะครับ จิกไข่แตกถิ่มเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงแต่ละอย่างก็บ่คือกัน แมวคือกัน ถ้าลูกออกมาแล้วบ่แข็งแรงก็สิกัดลูกถิ่มนะครับ สิบ่ปล่อยให้ลูกมีชีวิตอยู่ต่อ ผมสังเกตมึงครับ เอา อัปเดตเวลายามมื้อแลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดกับแกล้มใส่ทีมงานก่อน ฝากพี่น้องไว้ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ